ตรงอยู่นะพี่นะ
ตรงไปอย่างเดียวฮะระวังรถซ้ายด้วย
น่าจะ โอเคพัดซ้ายตึงแนว อันนี้เขาไปไหนกัน
อันนี้เขาก็จะไปทางเขาจะมีเขาเรียกต้นจามจุรียักษ์สามารถทะลุทางนี้ได้
อ๋อ
ต้น จามจุรียักษ์เนี่ย
ขนาด
ก็เป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งซึ่ง
อืม
อายุเป็นร้อยร้อยปีซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรี
โอ้ โหได้เยอะนะ
อือฮึ
ครับ ประมาณนั้นฮะ
อืม
อันนี้เรามี
ไป
มัคคุเทศก์กิตติมศักดิ์
ใช่
ขอบคุณครับ
ซึ่งทำรายการอะไรนะบอกอีกที
รายการตามรอยพระอภิญญาแล้วก็รายการผู้ชายหนีเที่ยวครับ
ตามรอยพระอภิญญา
อ๋อ
และก็รายการ
รายการอะไร
เจาะความจริงคนของแผ่นดิน
เจาะความจริงคนขอนแผ่นดินโอ้โห
อ๋อ ตอนนี้ก็มาแนนซี่แซ่บเว่อร์ก่อนนะ
ต้อง มืออาชีพเลยนะ
มาต้อนรับฮะมาต้อนรับวันนี้มาต้อนรับ
แนนซี่แซ่บเว่อร์
พี่ กับพี่แนนซี่
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิวทัศนียภาพกัน นะวันนี้ก็ รายการแนนซี่แซ่บเว่อร์นะคะก็พามา ดู Amazing
อันนี้คือขวาคือ
มาขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
อันนี้เป็นวัดเก่าครับซึ่ง
วัดเก่า
มีปัญหา
เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
แต่เหมือนเขาศิลปะเขาแปลกๆนะ